ครับสวัสดีครับเมื่อนี้อยู่กับผมช่องนายหนุ่มสกลครับ มาพามาชมความแรงของ 5018 ครับผมเดิมๆครับ สองคันครับผมนี่ครับ ปรับคันคูสาครับผม น่าจะเป็นสาหมอดินครับผมนี่ ครับ จก ได้บ่กี่มือครับน้ำออกแล้วครับ ถือว่าโอเคครับผม นะครับให้ชม บรรยากาศครึ้ม ฟ้าครึ้มฝนพร้อมครับ แต่ก็จะมีแดดนำแน่ ครับหลังจากที่ว่าผมบ่ค่อยได้ลงคลิปครับ หลายมือแล้วครับผมที่ว่าบ่ได้ลงคลิป ว่าผมบ่ได้อยู่กับรถไถนะครับผมเอา10 ล้อมาทำงานครับผม เนี่ย เมื่อนี้ก็มาลากรถแมคโครมาก็พอดีบังเอิญมาเจอครับผม <laughs> ก็เลยถ่ายชมกันครับ ชมในการทำงานครับผมชมไปเรื่อยๆ ยังพ่อใหญ่เพิ่นต่อทอครับผม กาว่าน้ำเต็มแล้วจะปล่อยมันออกไปพุ่นเลยบ่พ่อใหญ่
น้ำมาแตะพุ่น
โอ้
มาพี่
ให้น้ำเข้าบ่
เออ
น้ำมันมาแต่พุ่นบ่
เออ
ครับครับพ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ด นะครับชมเบิ่งครับ เดิมๆนะครับนี่ พ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดก่อนครับ เขาเจ้าเหมาบ่พ่อใหญ่ เหมาเฮ็ดบ่ เท่าใดล่ะครับนี่
3,000เนาะ
3,000 คือบ่ถอนออกรถลัก ลักอันนั้นคือบ่ถอนออกรถ บ่ถอนออกไปซะก่อน เฮาจั่งไปปักแหม เอ้า คันเขาบ่ทันได้มาตรวจ เฮาคือสิพังไว้ได้ ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำแหน่เด้อครับ สวัสดีครับ